แล้วทำไมตอนนี้แม่ไม่ชอบสะใภ้บนดอยล่ะครับ
ว่าเป็นกา อยากจะเป็นหงส์ซะงั้น ทำไมทำแบบนี้ กินเยอะๆนะ คนบนดอยอย่างเธอคงไม่เคยกินอาหารดีๆแบบนี้สิ
ขอบคุณค่ะคุณน้า
เธอทำอะไรอะ แขนเธอเปื้อนฝุ่นเดี๋ยวก็ตกลงไปในกับข้าวมันหรอก วันหลังนะจะเข้ามาในบ้านอะหัดเปลี่ยนเสื้อก่อน เพื่อรักษาความสะอาดไปในตัว
แม่ แม่จะพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับ
อ่ะเนี่ย ไก่ชิ้นเนี้ยไม่ติดฝุ่น
ที่รัก กินเยอะๆนะครับ
เธอทำงานอะไรอ่ะ
อ๋อตั้งแต่เรียนจบหนูก็มาลา
พอพอพอ ผู้หญิงบนดอยจากเธอ ก็แค่เข้ามาหางานทำในเมือง ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ลูกชายฉันอะ จบนอกแถมมีบริษัทเป็นของตัวเอง คนบางคนก็น่าจะรู้นะ ว่าเป็นกา อยากจะเป็นหงส์ซะงั้น คนแบบนี้ฉันเจอมาเยอะแล้วฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแก
แม่ครับ เราสองคนอิ่มแล้วนะครับ ผมขอตัวก่อน
อ๋อ ต่อเดี๋ยวไปซื้อโค้กให้แม่คนหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่กับขวัญจะเก็บจาน
แม่
ไปสิ
ครับ คุณ ไม่เป็นไรนะ ผมจะรีบไปรีบกลับ
โอเคค่ะคุณไปเถอะ
ทำไมเปิดน้ำแรงขนาดนี้ล่ะ เปิดเบาๆหน่อยสิ ทำไมทำแบบนี้ ใช้ให้ประหยัดประหยัดหน่อยสิ แบบนี้ขวดเดียวใช้แป๊บเดียวก็หมด เธอกดใส่สกอตไบรท์นู่นถูถูถูเดี๋ยวมันก็สะอาดแล้ว ใช่ใช่ใช่แบบนี้แหละ ทำไมไม่ล้างกระทะด้วยล่ะ ล้างกระทะเสร็จนะ เช็ดทำความสะอาดซิงค์เนี่ยให้แห้ง เดี๋ยวเธอออกไปคุยกับฉันหน่อย ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ได้ค่ะนะ คุณน้ามีอะไรคะ
เธออย่าคิดนะว่าเธอไม่พูด แล้วฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไร ทำยังไง เธอถึงจะยอมไปจากลูกชายฉัน
คุณน้าคะ คือหนูกลับเป็น
คนบันดอยอย่างเธอ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอคิดอะไร บัตรเนี่ย มีเงินอยู่200,000ต่อจากนี้ไป เธอไม่ต้องมาหาลูกชายฉันอีก
คุณน้าคะ หนูว่าคุณน้าเข้าใจผิดแล้วนะคะ หนูไปก่อนนะคะ
แหม หมิ่นเงินน้อยนะร้ายกาจจริงๆ
สวัสดีครับท่านประธาน นี่เป็นบัตรที่ท่านประธานให้ผมเตรียมไว้ให้นะครับ ส่วนนี่ผัก
ขอบใจจ้ะ
แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว แม่แล้วขวัญล่ะครับ
อะไรก็ขวัญขวัญขวัญในสายตา มีแม่อยู่บ้างไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแม่ ดูแม่พูดเขาสิครับ ผมไม่เห็นขวัญผมก็เลยเป็นห่วงเขา
มันไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วนี่ไปไหนล่ะครับ
แม่จะไปรู้เหรอแม่ไม่ได้ตัวติดกับมันนี่
แม่ครับ แม่พูดอะไรไม่ดีให้ขวัญไปหรือเปล่าครับ
มันไปก็ดีแล้ว ความรักของแกสองคนแม่ก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนี่
ทำไมล่ะครับแม่ ขวัญเขาทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาดทำไมแม่ไม่เห็นด้วยเหรอครับ
ก็แค่ผู้หญิงบนดอย เข้ามาหางานทำในเมือง ปล่อยมันไปเถอะ เดี๋ยวแม่จะหาผู้หญิงดีๆที่เหมาะสมกับเป็นต่อให้นะ
แม่พูดแบบนี้ได้ไงครับ แต่ก่อนเราสองคนก็มาจากบนดอยเหมือนกัน แล้วทำไมตอนนี้แม่ไม่ชอบสะใภ้บนดอยเหรอครับ
ก็แม่เคยลำบากไง แม่เลยรู้ไงว่ามันเป็นยังไง แม่ไม่อยากให้เป็นต่อเป็นเหมือนแม่ ไม่ใช่แม่รังเกียจคนบนดอยนะ แต่แม่ไม่อยากให้เขาอะมาเป็นภาระลูก
แม่ครับ ผมรู้นะครับว่าแม่ดีต่อผม แต่การทำงานหาเลี้ยงครอบครัวมันก็เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว ถ้าแค่นี้ผมทำไม่ได้ ผมก็ไม่ควรที่จะมีครอบครัว ไม่ได้แล้วครับ ผมต้องไปตามเธอกลับมา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่ไปด้วย
ครับ เอาคุณ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อ๋อ พอดีว่าตอนเที่ยงอ่ะฉันเห็นว่าคุณยังไม่ได้กินอะไรน่ะ ฉันเลยออกไปซื้อผักมาทำกับข้าวให้กินค่ะ
ป่ะเข้ามาในบ้านก่อน คุณ ทำไมเมื่อกี้ผมโทรคุณไม่ติด คุณปิดเครื่องเหรอ ผมเป็นห่วงแทบแย่
พอดีว่าแบตฉันหมดอะค่ะ ฉันขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วง คุณน้าคะ นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกของเรา หนูไม่รู้ว่าคุณน้าชอบอะไร ในบัตรเนี้ยมีเงิน1 ล้านบาท ถือว่าเป็นของขวัญนะคะ
โถลูกน้ำใจลูกอะแม่รับไว้แล้ว แต่เงินเนี่ยลูกเก็บไปเถอะ หนังแต่งงานอะลูกต้องใช้จ่ายอีกเยอะ
แม่ ความหมายของแม่คือ ยอมให้เราสองคนอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมครับ
ลูกๆอะโตแล้ว มีความคิดเป็นของตัวเอง แม่ก็ต้องดีใจกับลูกด้วยสิ
ขอบคุณมากนะครับแม่ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะทำให้สุดฝีมือแล้วครับ
พอพอเถอะอย่างลูกเลยนะจะทำกับข้าวให้กิน ไปลูกขวัญเดี๋ยวแม่จะสอนทำกับข้าวให้เอง
เออ ค่ะแม่
แม่ครับ เดี๋ยวผมขอไปช่วยอีกคนนะครับ